อย่างที่บอกถ้าอยากได้วัตถุดิบครบๆวัตถุดิบถึงเครื่องถึงแซ่บต้องอะไร
ตุยโดนดิ่งครับ
เฮ้ย รสดีเมนู
รสดีเมนูครับผม
รสดีเมนูได้นะคะสูตร
มะนาวแท้นะครับผม
นี่แหละของจริงนะคะต้องบอกเลยว่า คือใครที่ตามหาวัตถุดิบแบบแท้ๆหรือว่ารสชาติที่แบบถึงเครื่องเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ารสดีเมนูจัดให้ได้จริงๆทำถึงอยู่แล้วนะคะอ่ะวันนี้บอกเลยที่เมื่อเช้าชวนทุกคนเล่นกิจกรรม
เขาทำถึงอยู่แล้วแน่นอน
ลาบ lime quiz เป็นหนึ่งอย่างที่แฟนๆบางคนได้ลอง test แล้วขอดูได้ไหมคะว่ามีใครได้ลอง test ไปแล้วลาบ lime quiz
ใครเป็นตุยโดดิงบ้างครับ นี่
โดดดึง
อุ้ย
อย่าลืมไปแชร์กันนะอย่าลืมไปแชร์กันจะได้รู้ว่าใครเหมือนกันบ้าง
เป็นตุย ใครเป็นพี่เสือบ้างครับ
มีใครเป็นพี่เสืออ้าว
เฮ้ย ทีมพี่เสือเยอะไหม
นี่ไงล่ะ
พี่เสือทำไม อันนี้ พี่ชายเล่น
เสือโดดดึง รวมกันไปแล้ว
คือคนหนึ่งอยากเป็นน้องตุ้ยคนหนึ่งอยากเป็นพี่เสือนะสลับกันและล่าสุดรวมกันแล้วเป็นน้องเสือ
โดดดึง
โดนดึง
เออ
กับพี่ตุ๋ยช่างเลือก
เฮ้ยตุ๋ยช่างเรือ
อ่ะเมื่อกี้เป็นหนึ่งกิจกรรมคราวนี้เรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่แฟนๆบางคนนะคะก็ได้มาเยี่ยมชมบูธแล้วนั่นก็คือ ไลน์ที่เป็นตัว แซ่บสูตร
แซ่บซูดเลยนะครับ
เป็น feel แบบว่าแซ่บซูดเลยให้ได้ลองชิมรสดีเมนูนะคะสูตรที่เป็นตัวลาบเป็นสูตรมะนาวแท้เนาะซึ่งวันนี้ค่ะเราไม่ได้ให้ทุกคนแค่ชิมอย่างเดียวเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเห็นวิธีการทำไปด้วยเลย
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเราจะให้พี่แม็กกี้พี่บาสลองทำเมนูนี้สักหน่อย อยากเห็นไหมคะ ซึ่งทั้งสองคนเป็นคนที่ชอบการทำอาหารเป็นที่สุด
ถูก
ต้องบอกเลยว่านอกจากการที่กินเก่งชอบกินรู้รสชาติอาหารทั้งสองคนรสมือก็ไม่ได้แพ้การกินเลยถูกไหมคะ นี่แหละการันตีจากปากนะว่ารสมือของเราแบบสุดจะเลิศสุดจะโซะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำกันดีกว่าทำลาบกันเลยตรงนี้
ได้ค่ะ
ได้เลยเสียงมั่นใจ
ได้เลย
ได้เลยนะอ่ะขอโต๊ะเอามาเลยจ้ะมา
อุ้ย มา
นี่ล่ะนี่ล่ะ ว้าวเห็นแล้วรู้สึกสบายใจเลยทีเดียว
สบายครับ
ถามก่อนว่าปกติ skill การทำอาหารของเราเอาเต็ม10เต็ม10พูดออกมาดังๆให้เซ็นทรัลภูเก็ตเต็มใจแบบดีใจเลยว่าโอ้โห
บอกเขาไป ให้เขารับรู้
รู้เลย
เดือนหนึ่งทำอาหารกี่ครั้งพูดไป
3 ครั้งนี่ถึงไหมพี่
3 ครั้งเยอะไป
เยอะไป
เยอะไป
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวยังเยอะไปเลย
พี่แม็กล่ะพี่แม็กเดือนหนึ่งทำอาหาร
ทำอาหารกี่ครั้งเหรอครับ
กี่ครั้ง
เดี๋ยวนี้เริ่มพอๆกันครับ
นั่นก็คือ
ครั้งเดียวยังเยอะไปเลยครับ
งั้นเรื่องของ skill การทำอาหารเต็ม10ให้ตัวเองเท่าไหร่ดีวันนี้
11
โอ้ย
เพราะวันนี้เรามีสูตรลับครับ
โอ้
นะ เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่แหละ
อ้าวเฮ้ยจริงเฮ้ย
สุดจะส้มสุดจะส้มอ่ะ
ต้องเฮ้ยแล้วโห มีสูตรลับขนาดนี้อ่ะ
แน่นอนครับวันนี้เราอิ่มอร่อยแน่นอน
อ่ะอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวก่อนยังไม่ถึงเวลา
ดีจะมาแล้วไง ลมหมูป่ะ
ยังไม่ถึงเวลามันมีขั้นตอนของมันอยู่
โอเค
เขารู้หมด
เดี๋ยว ตามสไตล์คนชอบทำอาหารเดี๋ยว
ถูกต้อง
ครับ
จะค่อยๆเล่าให้ฟังว่าทำอะไรยังไงบ้าง
ได
ได้
้
นะคะอ่ะเดี๋ยวเพื่อความถูกต้องนะคะเพื่อความถูกต้องขอเรียนเชิญพี่
อ่า
ทีม
อ๋อได้เลยครับ
แม่ครัวเข้ามาช่วย
อ๋อ
สบายเลยครับ
ด้วยนิดนึงตรงนี้นะคะเผื่อว่าตรงไหนไม่มั่นใจ
งั้นแสดงว่าเย็นนี้มีข้าวกินละ
เผื่อว่าตรงไหนไม่มั่นใจนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะเมนูที่เราสองคนทำจะเป็นเมนูลาบเส้นแก้วกุ้งหมูสับ
ครับ
นี่แหละ
ลาบเส้นแก้วกุ้งหมูสับ
จากที่เราเป็นผู้ที่กินลาบมาอย่างเดียววันนี้เราจะเป็นคนทำเมนูนี้นะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าเราไม่ต้องเตรียมอะไรให้มันวุ่นวายเพียงแค่เรามีแค่ซองเดียวนั่นก็คือ นี่ ถูกต้องเลยนะคะเป็นรสดีเมนูนะคะสูตรลาบสูตรมะนาวแท้นะคะทุกคนซองเดียวเอาอยู่แบบจบเลยนะคะ อ่ะ นี่แหละ
เชิญครับเชิญ
มันจะเริ่มเป็นประกาศนียบัตรแล้วเราต้องวางก่อนนะคะอ่ะเมนูลาบเส้นแก้ว
ครับผม แล้วไม่มีใครห้าม
กุ้งหมูสับพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมครับ
อ่ะอย่างแรกที่เราต้องทำคือเราต้องเปิดเตา
อ๋อ
ชี้ไปที่วัตถุดิบแล้ว
ชี้ไปแล้ว
ซีไปแล้วนะคะอ่ะวิธีการทำง่ายๆเลยค่ะเดี๋ยวเราเริ่มที่ พี่เปลี่ยนกระทะให้ก่อน
ถูกต้องครับ
โอ้
เรามีการเช็ดก่อนเล็กน้อยนะคะตอนนี้ อยากรู้ว่าแล้วปกติเคยกินอาหารที่อีกคนหนึ่งทำไหมอยากรู้
เคยกินไหมเคยดิเคย
เคยครับ
เคยใช่ไหม
เคยครับ
เขาทำอะไรอร่อยพี่แม็ก
ส่วนมากผมกินที่พี่แม็กครับ
อ๋อ งั้นพี่แม็กทำอะไรอร่อยพี่บาส
ทำอกไก่ครับ
ออกแนวมีกึ่ง
เอาแนวแบบ
มีกึ่ง
เตรียมพร้อมกินเลยอะไรอย่างนี้
เตรียมพร้อมกิน อกไก่อกไก่อาหารคลีน
ต้องบอกเลยว่าอย่างวันนี้เราจะได้โชว์ศักยภาพการทำอาหารของเรา
ล่าสุดพี่เขาเทสความร้อนด้วยมือตัวเองแล้ว
ยังไม่ร้อนไงกำลังแบบว่าค่อยๆดู นี่หลัง ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยได้ไหมขอเสียงนิดนึงได้ไหมคะ ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้รอคิวน้องเต้าก่อน
ถูกต้องครับ
รอคิวน้องเต้าก่อน ระหว่างที่รอคิวน้องเต้านะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนสูตรไปด้วยกันก่อน
ถูกต้องครับประมาณนั้น
เราขอมาทบทวนสูตร อันแรกก่อนเลย
ครับ
ใส่น้ำ3 ช้อนโต๊ะ
เราต้องตั้งกระทะก่อน
อ่า
ตั้งกระทะเสร็จแล้วไปไหนต่อ
ไม่ให้ใส่สักที
ไปไหนต่อ พี่แบงค์ตั้งกระทะแล้วไปไหนต่อเนี่ยกระทะมาแล้ว
ใส่น้ำ
วางไว้บนเตาครับ
อ่า ถูก
พอวางบนเตาเสร็จปุ๊บ
เปิดเตาครับ
เปิดเตา
นะ
ไม่เสร็จ
ไม่จบ
ใส่น้ำ3 ช้อนโต๊ะ
ใส่น้ำจ้ะ
ใส่น้ำใส่น้ำแล้วเราใส่น้ำแล้วเราจะทำอะไรขั้นตอนแรก
รวนหมูรวนกุ้ง
ถู
เฮ้ย
ก
โคตรเซียนี่
น เขาเป๊ะนะ
ผมอ่านสคริปต์มาหมดแล้วครับ
อ๋อ นึกว่าเซียน
รวนหมูรวนกุ้งนะคะ เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเราจะทำอะไรต่อ
เดี๋ยวบาสบอกครับ
เรา ก็จะ
หลังจากนั้นเราจะนำหลังจากที่ทุกอย่างสุกเราจะนำออกมาเราจะนำหม้อออกมาจากเตา
เอาหม้อมาจากเตา
มันจะได้ไม่ร้อนเกินมันจะได้ไม่ร้อนเกิน
อ๋อ ก็ต้องคลุกไป
แล้วมาคลุกกันเลย
อ่า
เตาพร้อมไหมคะคุณพี่
พร้อมแล้วฮะ
ตอนนี้เตาพร้อมแล้วใครเป็นกำลังใจอย่างแรกเลยรวนหมูรวนกุ้งก่อน
ใส่เลยใช่ไหม
ปึ้งนี่
อ่า
มาค่ะพี่แม็กมาหมูกุ้งมา
ใส่หมูใส่กุ้งเลยครับ ได้ครับ
ตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
ไปนะ
หมูก่อนนะคะหมูก่อนแล้วสักพักจะตามเป็นกุ้งรวนหมูสับเลยค่ะค่อยๆรวนหมูสับ นี่แหละ
มันง่ายอยู่แล้วเมนูนี้
คนเซียนคนเซียน
จริง
โอ้โห
เซียนสุดๆเซียนสุดๆ
กล้องจับอยู่นะ
เอาเหรอ เราก็ทำท่าอย่างเดียวเมื่อกี้
เอาใส่กุ้งใส่กุ้งเลยใส่กุ้งเลย
ใส่กุ้งใส่กุ้ง
ตอนนี้เข้าสู่การรวนกุ้งต่อเลยนะคะ
เอ้ยรวนกุ้ง
โอ้โหแค่นี้ก็น่ากินแล้วเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ
จริง
นี่ล่ะนี่ล่ะ
รวนหมูรวนกุ้ง
สักพักเลย
ยังไม่สุกยังไม่สุก
หมูเราต้องกินสุกนะคะ
มาเป็นแพรเลย
มาแล้วมาแล้วพี่
เอาใหม่ใจเย็นๆนี่ไงโชว์ศักยภาพการทำอาหารของเราไปเลยพี่บาส
นี่เป็นไง
นี่แหละ
เป็นไง
สุดจะโซะ ตอนนี้
ประมาณนี้ หมูเดี๋ยวรอให้สุกแป๊บนึงนะฮะ
ต้องรอแป๊บนึงนะคะทุกคนคะย้ำอีกครั้งนะคะหมูต้องทานสุกนะคะเดี๋ยวรอสักครู่เดียวเท่านั้นเราไม่ได้ยื้อเวลานะคะต้องทำให้สุก นะคะ โอ้โหเอาละ นี่แหละนี่แหละ
ถูก
โอ้ นะฮะ
อย่าอย่างนะคะอย่างนะคะ ได้แล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะ
โอ้
ลุ้นไหมดูลุ้นไหม
ตอนนี้เราใส่เส้นแก้วลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้ยกลืนน้ำลายเลยเหรอเนี่ย
คือน้ำลายเลย
นี่แหละอุ้ยมองในจอน่ากินมาก
แล้วของจริงอะครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าในจอได้ของจริงก็น่ากิน
อ๋อ
ของจริงก็น่ากินถูก สะดุ้งเลยสะดุ้งเลยแป๊บนึงนะคะตอนนี้
หอมแดง
แดง ชอบไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อย อันนี้ชอบไหม
นิดหน่อย
แล้วอันไหนชอบอะไรไหม
ชอบสาระแหน่ไหม
สาระแหน่
อันนี้ชอบ
อันนี้ชอบเลย
ชอบ
งั้นใส่นะ
ใส่ไปเลย
เออ
นี่ถึง เฮ้ยเฮ้ย
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง
อ๋อใช้คุณตัด
อ๋อ
ตัดมุมขวาได้เลยครับเราจะเทซองนี้ลงไปนี่แหละ ให้สัญญาณนะครับ1 2 3ไป
คือถ่ายซองเก่งหน้าหล่ออะ
อ่ะ
คิดว่าหมูไหมอ่ะ
เส้นแก้วเรียกแล้วลูกเส้นแก้วเรียกแล้ว เส้นแก้วมองหน้ากลับมาแล้ว เออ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  อ่ะ เราคลุกก่อนไหมเราคลุกก่อนไหม
หอมมาก อยากให้ทีวีคุณมีอะไรนะมีกลิ่น
ใช่ ทีวี
ทีวี กลับมาก
อยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นเลยอ่ะ
หอมมาก
โอ้โห
ใส่หมดซองเลยครับ จะได้แบบเข้มข้น
ค่อยๆคลุกค่อยๆคลุก
กลับมา
อ๋อแบบมีเมโลดี้
มีเมโลดี้เลย
ไปเลยคุณพี่
ไปเลยพี่
นี่แหละนี่แหละ
เลย
ดีเมนู เออ โคตรน่ากินอ่ะ
หอมมาก
โอ้ ดีน่าดูเลย
จัดจานรอก่อนตอนนี้เราสามารถวางด้วยผักนี่ไงวางผัก
อ๋อ ผมนึกว่ากินในหม้อแล้วเนี่ย
โอ้ เราแบบให้โชว์ความสวยงามของจานที่เราจัดขึ้นมาได้
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคได้ครับผม
ซึ่งต้องบอกทุกคนอย่างนี้ก่อนนะคะว่าใน คนที่อยู่ในบริเวณงานตรงนี้นะคะ50 คนนะคะเดี๋ยวเราจะมีเป็นเมนูเดียวกันเลยนะคะที่เหมือนกับที่พี่แม็กกี้พี่บาทำเลยนะคะแต่ว่าจะเตรียมโดยทีมงานนะคะเดี๋ยวจะนำไปเสิร์ฟให้และเดี๋ยวเราจะมาชิมพร้อมกันว่าหุยจากรสดีเมนูซองนี้เนี่ยที่เป็นรสลาบหมูมะนาวแท้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะตัวนี้
อันนี้ แบบ
จัดจานก่อนจัดจานก่อน
ไม่เป็นไรมันเป็นอาหารนี่ไม่ใช่ครับ ลงเลยลงเลย นี่จะถุงมือ
ซึ่งถ้าใครที่เล่นกิจกรรมไปแล้วนะคะได้ตัวรสดีเมนูไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะเมื่อกี้ก็คือปกติแล้วเนี่ย1ซองเราจะใช้กับ1เสิร์ฟนะคะแต่ว่าเราก็ชิมค่อยๆปรุงไปชิมไปได้ว่าเราชอบประมาณไหนอาจจะไม่ต้องใส่หมดขนาดนี้ก็ได้แล้วได้แต่คนชอบ มันความเข้มข้นเราไม่เท่ากัน
ตีกระถุงมืออีกแล้ว ตีกระถุงมืออีกแล้ว
แต่ว่า1 ซองคือ1เสิร์ฟนะคะ
เออ
ค่ะเชฟ
เชฟครับเหลือเวลาอีกไม่กี่วินาทีครับใส่ถุงมือเสร็จด้วยครับ
ค่ะเชฟ
เออรอนี่รอนี่รอนี่ อ๋อ
เฮ้ยมันเลื่อน มันเริ่มจะไม่ค่อย
คราวนี้เราลงนี้เลย
เราลงนี้เลย
ลงมาเลยตรงนี้
นี่
ถูก
ค่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
อร่อยน่าดูนะฮะ
ชัวร์
น่ากินมาก แซ่บนัวหอมยั่ว มะนาวแท้สุดๆนี่แหละ
เอาไว้ตรงนั้น ถูก
หมายถึงลาบเหรอคะ
เขาบอกว่าหอมมาก
อ๋อ
หอมยั่วเขาเลย
หอมยั่วเลยนะคะแซ่บนัวหอมยั่วมะนาวแท้ต้องให้เลย
ต้อง
นี่แหละอ่ะขอดูหน่อยสิโชว์หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ทุกคนนะคะทีมงานเริ่มทยอยเสิร์ฟแล้วนะเดี๋ยวเราจะชิมไปพร้อมๆกันนะคะ
หยิบโชว์หยิบโชว์เลย ไป เอารี present เอา
สักครู่นะคะ นี่ล่ะนี่ล่ะ เออเห็นไหมล่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะแฟนๆเริ่มได้เมนูที่ข้างล่างแจกแล้วเดี๋ยวเราจะชิมไปพร้อมๆกันเพราะว่าทำมาจากรสดีเมนูซองเดียวกันเลยนะคะ
นั่นก็คือสูตรอะไรครับ
สูตรลาบมะนาวแท้นะคะตัวนี้ต้องบอกเลยว่า เดี๋ยวเราจะชิมไปพร้อมๆกันตอนนี้มีได้กันครบหรือยังคะยังเนาะแป๊บนึงนะเดี๋ยวกำลังทีมงานกำลังไปแจกให้นะคะ
อุ้ย
เอาละเอาละ เราเลือกได้เลยค่ะว่าเราจะชิมในส่วนไหน
จินจู จินจู
เซนซู
ตอนนี้นะคะได้ครบหรือยังเอ่ยตอนนี้
เซนซู
อุ้ย ตับครับ มาแล้วจินจู
นี่แหละนี่แหละนะคะ มีโทษนะคะมีใครที่แพ้อาหารนะคะตรงนี้มีกุ้งเนาะระวังด้วยนะคะ
ทันใช่ไหมครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่ายังไม่ได้ชิมไงยังไม่ได้ชิมเลยรีบแจ้งก่อนทุกคนจะได้แบบว่าระวังตัวเพราะเดี๋ยวทุกคนแบบว่ากำลังถ่ายรูปกันอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ
อยากกินเส้น
นี่แหละมีทั้งเส้นแก้ว ตอนนี้ พร้อมชิมพร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาชิมพร้อมกันนะคะ1 2
พร้อมยังฮะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมกันนะครับทุกคน
พร้อมกันนะคะ1 2 3ไป นี่ล่ะ ยังไง ยังไงทุกคนลองชิมไปพร้อมๆกันหน่อยทุกคนลองชิมไปว่า รสชาติรสดีเมนูลาบมะนาวแท้เป็นอย่างไรบ้าง เอาละ เชฟคะ เชฟต้องชิมนะคะไม่ใช่ กินจนอิ่ม
มีข้าวเหนียวไหมครับ
เชฟคะอันนี้เราใช้การชิมเป็นหลักค่ะ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
ถูกต้องครับ1ซอง1เสิร์ฟทานได้ 3-4 คนเลยครับ
ใช่ไหมล่ะ
ต้องครับ
ซึ่งนี่ไงเราสองคนตรงนี้เรากินไปแล้วครึ่งหนึ่งเห็นไหมล่ะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างอยากรู้รสชาติคุยกันก่อน
อร่อยไหม
อร่อย
อ่ะรสชาติเป็นไงบ้างอยากรู้รสชาติเป็นไงบ้าง
ไล่น้องเหรอ
ดูก่อนเลย
แป๊บนึงนะครับ
อ่ะได้
อร่อยครับ ถ้าจะ
มีหมูเพิ่มไหมครับ
วัตถุดิบยังมี อร่อยครับอร่อย
อร่อยไหมอ่ะถามก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างวันนี้
เอาจริงคือแท้ๆเลยแท้ๆเลย แล้วหอมมะนาวมากผม
ใช่
หอมมะนาวไหม
หอมมะนาวสุดๆครับผม
คือจริงๆตั้งแต่ตอนแกะฉีกซองแล้วอะที่เป็นตัดซองออกมาคือแบบ
ตั้งแต่ทำแล้ว
หอมมากนะคะ
จริง
อยากรู้ว่าทุกคนที่ลองชิมแล้วหอมไหมคะ
หอมจริงหอมใช่ไหมครับ
หอม
ไปไม่
อ๋อ
ชิม
นี่ผมกำลังทำงานอยู่ฮะ
ตั้งใจเราตั้งใจ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เราตั้งใจครับ
เป็นคนตั้งใจทำงานนะครับ
ถูกต้องครับ
ขออนุญาตนะ
อุ้ย
เฮ้ย จินจุ้ง อายคำหนึ่งครับ
คำสุดท้าย
ครับ
อยากรู้แล้วถ้าสมมติว่าเรากินเองกับมีคนป้อนมันจะอร่อยเท่ากันไหม
โอเค
มันว่ามันอร่อยเท่ากันไหม
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ต้องลองต้องลองต้องลอง
อะไรนะ
เอาด้วยไหม
ใหญ่ใหญ่
ตัวใหญ่นะตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่ไงเพราะว่าเราชิมไปแล้วไงก็ต้องแบบว่าลองดู moment ที่ต่างกันว่าเอ้ยรสชาติที่ได้จากซองเดียวกันเนี่ย
แซ่บชัวร์ ถูกต้องครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างพี่บาสในฐานะที่เราชิมทั้งแบบที่เรากินเองแล้วก็มีคนป้อนจากซองเดียวกันอร่อยเหมือนกันไหมเป็นไง
คำเมื่อกี้อร่อยเป็นพิเศษ
มันแน่นอนอยู่แล้ว
อยากถามความรู้สึกจริงๆว่าเอ้ยแบบว่าเมื่อกี้เนี่ยพอเราตั้งแต่ที่เราแบบว่าตัดซองตอนที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยยากไหม
ไม่ยากนะครับก็คือใส่เข้าไปแล้วก็ มี
รสดีเมนู
รสดีเมนู
ทีเดียวเลย
ทีเดียว
ต้องครับ
คือถ้าเมื่อกี้